สรุปอย่างสูง
ที่อาคารเกษตรตุ้มโฮม สองห้าห้าเจ็ด สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ District Workshop ดี ดับเบิลยู ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายกมลโสภัสเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าฝ่ายบริหารเกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอประกอบด้วยการรับนโยบายการพัฒนางานพัฒนาการเกษตร จากผู้บริหารระดับจังหวัด การบรรยายในหัวข้อ การขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดล ภาคเกษตร และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมส่งเสริมการเกษตรมีระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นหลักในการดำเนินงาน คือระบบการฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน ซึ่งจะมีการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในระดับต่างๆ ผ่านเวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร ใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร และการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตร โดยมีศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล สบกต.เป็นกลไกในการดำเนินการ รวมทั้งการใช้เครือข่ายในการดำเนินการ เช่น อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการปุ๋ยดินชุมชน รวมทั้งการสร้างเครือข่ายการประสานงาน และบูรณาการกับหน่วยงานวิจัย เพื่อการวิจัยและพัฒนาการส่งเสริมการเกษตรร่วมกัน แลกเปลี่ยนความต้องการการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรขณะเดียวกันก็จะเป็นการนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่เป็นผลงานจากงานวิจัย และการพัฒนาสู่การขยายผลให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรและเกษตรกร ดังนั้นการเชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานส่งเสริมการเกษตร โดยจัดให้มีเวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร ให้เจ้าหน้าที่ได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินงาน ส่งเสริมการเกษตรที่ประสบความสำเร็จ เป็นเวทีเชื่อมโยงวิชาการจากแหล่งความรู้ทางวิชาการ ไปสู่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และเป็นช่องทางการขับเคลื่อนผลงานวิจัย สู่การส่งเสริมการเกษตรแบบสภก.รวมทั้งแก้ไขปัญหาที่เป็นประเด็นเร่งด่วน และความต้องการแก้ไขปัญหาของเกษตรกร
ในทีมงานของประธานกลุ่ม คนตัดสินลาย นะครับ